เดี๋ยวก็ขึ้นมา
ทางนี้ก็เก๊กใหญ่ครับ
อืม ไว้หนูตัวเท่าเฮียมิว
ดูครับนี่หมอก
แล้วค่อยเดินลุยแบบเฮียมิวเนาะ
เค
ตอนตอนนี้หนูหนูยังเดินไม่ไหว
ทะเลหมอก
เค
อันนี้เริ่มสายแล้วครับประมาณโมงหนึ่ง
<laughs> ไอ้นู่นก็เดิน <laughs> ไม่ตาย
แสง แสงอาทิตย์เริ่มแบ่ง โซนแล้ว
เขาบอกว่าถ้าไปทางตรงไปรษณีย์น่ะมันจะเห็นเป็นแบบอ้อม หมอกอ้อมภูเขาเลย
อืม ไปไหมล่ะยังทันอยู่ไหม ออส ออส พอดอี้ ตื่นขึ้นมายังไม่ทันขึ้นรถเลยพอดอี้ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีห้า ไม่ได้ยินเลยครับ
ใช่ โอ้
มาดูกี่โมง